โอเคนะครับ แก้ระบบไฟของ อีซูซุ ทีเอฟอาร์ นะครับ กรณีโมไดชาร์จนะครับ ใช้ 140 แอมป์ 2 ลูกนะครับ ก็คืออันนี้หนึ่งลูกนะครับ เอาปั๊มลมออก เอาออกหมดเลย เพราะลมไม่ใช้แล้วครับ ใช้ปั๊มแข่งตัวนี้แล้วครับ เซ็งหมดเลย แล้วก็จะมีไดชาร์จด้านล่างนู้นอีกลูกหนึ่ง เป็นสองลูก แบตเตอรี่อเมรอนสองลูก ทีเนี้ยเวลาเราสตาร์ทอะไฟหน้าจอไม่ดับ ใช่ไหมครับ นี่ลักไก่ กว่าจะหาวิธีเจอ อันนี้ใน YouTube ไม่มีนะครับ ใน YouTube ไม่มี ลักไก่ คือพูดง่ายๆว่ารีเลย์ตัวเนี้ย มันสลับกันระหว่างไฟกับไฟตาแมว ไฟหน้าจอ อันเก่านี้เปิดกุญแจติดเครื่องไม่ดับ ไม่ชาร์จ คือตอนลงไปอ่ะ มันอ่านเป็นกาว เป็นตาแมว แต่มันจะมีคัทเอาท์สั่งยิงไฟกลับเข้ามา เพื่อจะมาเปิดรีเลย์ แต่นี่ผมก็เลยคร่อมแบบนี้เลย ไปดูนะครับ เปิดกุญแจนะครับ ก็คือเอาไฟเนี้ย เอาไฟตัวเนี้ย มันหลอกกับชุดไฟหน้าปัดเนี่ย เห็นไหม เนี่ย ชุดไฟหน้าปัดนะครับ ทีนี้เรามาสตาร์ท อันนี้คอมแอร์ไม่ทำงานนะครับ โอ้ โทษที โทษที แบตอ่อนไปหน่อย ลืมใส่ลูกนี้ นี่ลูกนู้นเล่นจนหมดแล้ว โอเค ไม่ดับครับ ไฟมันจะหรี่มาแค่นี้ครับ คอมเพรสเซอร์ทำงาน ก็จะเหมือนระบบเดิมทุกอย่าง ไม่แปลงตัวใด นิสสัน 140 แอมป์ เอามาลมออก เอาอะไรออกหมดเลย แล้วก็มีด้านล่าง โน่นอีกลูกหนึ่ง 2.8 ไม่ชาร์จแล้วนะครับ เดี๋ยวผมเอาขั้วนี้ออกนะครับ มันต้องขึ้น 13 กว่า โอเคครับ